สวัสดีครับผมรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.วิเศษกิจครับ
อยู่ที่
นนทบุรี
มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มี คนเด็ดฤทธิ์
อืมแล้วก็เบิกพี่ๆน้องๆค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่พี่น้องๆนะครับ ยี่สิบแปด
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยประมาณ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับพันโหดเนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยเขาด้วย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ได้ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เดิน
วันนี้เลยต้องมาเจอเขาเนาะ
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเข้าเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ใช่ครับ ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับ
จำได้ปะ
<laughs> จำไม่ได้
เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะน็อก
ชนะลงมาด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อร้อยสิบหกเลย
ครับ
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ชั่วโมงครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาสามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด ประมาณ
ประมาณ สี่สิบห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก
เชียร์
เชียร์ ไอ้แฟนแฟนมวยสขยับนครฝากเชียร์ผมนะ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ